สวัสดีครับ วันนี้ตี 4นะครับ เช้าของวันอังคารที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2556 นะครับนี้เด็กๆตื่นกันหมดแล้ว เตรียมตัวที่จะขึ้นไปพะเนินทุ่งนะครับ ไปดูทะเลหมอกกัน นะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ แค่ขบวนการในการขึงกระดาษนี่นะครับ ก็เป็นการสร้างวินัย นะครับ ความรับผิดชอบที่ใหญ่หลวงแล้วสำหรับเด็กๆนะครับ ครับ แค่กระบวนการเตรียมการทำงานศิลปะ ของเราเนี่ยมันมี ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็คอยดูอยู่ว่าลูกๆจะเรียนรู้และเข้าใจได้หรือเปล่านะครับ เรื่องแบบนี้ก็ฝึกตั้งแต่เริ่มต้นกันนะครับ น้องปอเช่นะครับ อะไรลูก มี2แผ่น 5:44 น.นะครับ เราก็เดินทาง เพื่อจะขึ้นไป บนยอดเขาพะเนินทุ่งนะครับ เด็กๆยังมีแรงพูดคุยกันอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักก็คงหลับกันนะครับ ระหว่างทางหน้าด่านแล้วนะครับเด็กๆ
เออ พูดแล้ว
นะครับ
ไม่ใช่
เริ่มทางขึ้นมา สวยดีนะครับ ต้นไม้เนี่ยยัง เป็นอุโมงค์เลย
ยาวเป็นเมตรเลยละนี่ก็เขาของเราไปแล้วนะ
สอง
ด้านหลังเรา
ข้างทางเนี่ยสวยมากเลยครับ
ตอนแรกๆยังนั่งอยู่เลยอะพวกผู้ชาย
อากาศเย็น สบายมากนะครับ เย็นไม่ถึงกับหนาวมาก ก็ขึ้นมาจากนี้ก็เริ่มมีหมอกแล้วนะครับ
หมอกสุดยอดเลยสวยงามมากใช่
ก็ สุดทาง
สวยที่สุดอย่างกับ
เรียบแล้วนะครับ ตอนนี้
กระซุปใช่ไหม หมอกหนาวซุปเลย
ปกติตรงนี้ก็จะ
มันไม่ได้เหมือนซุปมันเหมือนแป้งฟุ
กินฝุ่นกันไปนะครับตรงนี้พี่เขาบอกว่าฝนตกอะ
ยนุ่มหรือว่า อะไรอย่างนี้
ทำให้
มันเหมือนแป้งปุยนุ่มเลย
วิ่งได้ดีขึ้นนะครับ
หมอกมันเกิดจากอะไร
สวยมาก
มันเกิดจากไอ้น้ำที่ระเหย
ใช่ครับลูกเนี่ยเรา
อยู่หน้าแล้งก็เดินหาน้ำกิ
นี่ อย่างนี้ต้อง
ดูดิหมอกจัดเลยค่ะ
นี่เราอยู่กลางๆเรายังไม่ถึงเนอะยังไม่ถึงบ้านกลางเลย
หมอกหนาเลย หมอกจัดมากเลยอ่ะ
ไม่ถึง
ตอนที่เรามายังไม่มีหมอกอ่ะแต่นี่มันมีหมอกจัดมาก เด็กกระซุบเลยเหรอ
อีต้อง
เหมือนครีมเหมือนครีมฟูนุ่มเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูลูกว่าผีเสื้อมีเปล่านะครับ
เหมือนครีม
ทางขึ้นพะเนินทุ่งเป็นไง
ปาปีอะไรเงี้ย
นี่เป็นเสน่ห์มากๆนะครับที่ทุกคนอยากมา แต่ว่าทางการก็
ใช่เราก็กลัว
ทำถนนไปก็ไม่สนุกแล้วนะครับ
นี่
ผู้ร่วมทริปของเรา
เพื่อนเขานะ
สองคุณแล้วก็จะมีคุณบีบีนี่ใครครับกิฟใช่ไหม
ทิปไม่ใช่กิฟ
อาทิตย์นั่นเอง ข้างหลังสนุกสนานกันใหญ่เลยใช่ปะ คุณลุงจอดแวะให้เราเข้าห้องน้ำนะครับ
เส้นเลือดปูดเลยอ่ะ
ไปลูกไป เร็วๆครูให้1 นาทีเท่านั้นเร็ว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  นะครับอันนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ อากาศเย็นมาก มาแล้วนะครับ
พี่ใบตองบ้ามาทั้งเมืองคันเลยค่ะใช่
บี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 ขึ้นรถ
ผู้แรงชื่อเลยขี้ช้าง ขี้ช้างก่อน
อ๋อชะนีอ่ะ มาแล้ว บีบีย่าบ้านมาแล้ว ชะนีครับ น่ารักก็ดูนั่งสิ
อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้
เดี๋ยวกัดเดี๋ยวกัด
อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไป
เดี๋ยวมันกัด มันเป็นสัตว์ป่านะลูก
เป็นสัตว์สงวนป่า
มาแล้วมาแล้ว
บอสถอยมาบอส
เดี๋ยวขวานะเดี๋ยวขวา
ก็ดีผมก็เคยได้ยินว่าลิงอ่ะขอจับหน่อยจับไม่ได้ มันกัดจับไม่งั้นมันกัดมันดุนะ ธนีอ่ะ คิดไม่รู้เหรอนั่งง่าย
จะเจอนะ ดูนกนะครับ
หนูว่าหนูก็ชอบลิงนะแต่ว่าหนูว่านกตัวจิ๋วๆที่อยู่ในเมืองไทยมากกว่า
ก็จะเป็น ธารน้ำอีกอันหนึ่งนะครับ
เจออีกแล้วแม่น้ำ นี่ใช่รอยตีนของ
ต้องเป็นรถแรงๆนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะขึ้นไม่ได้แรงแล้วยกสูงนิดหนึ่ง อย่างนี้รถคุณลุงเป็นพี่รันเนอร์นะครับก็จะ
เฮ้ย
แรงมากขึ้นสบายมากเนี่ยสวยมากนะครับ ก็จะมี กิ่งไม้หักมีอะไรก็จะเป็นเพราะว่าช้างเขาเดินผ่านนะครับ
เฮ้ยกูแปลงมาแล้ว
แบบยังไม่อยู่เลยอ่ะ
ตามมาอยู่ก็เราไม่เห็นเลย ก็ผ่าน
ก็เป็นเนินอันที่3 นะครับ
คืออะไรอะคะ เรียกว่าป่าดง
ลงไปนะครับเป็นบึงหนอง
เป็นป่าดงที่สุด ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ดงมันคืออะไรอ่ะ ดงหมายถึงทึบไปด้วยต้นไม้ ดงหมายถึงทึบไปด้วยต้นไม้ ทึบแปลว่ามีต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมด สงสัย หายก่อน
มาแล้วครับพระอาทิตย์มาแล้ว
แล้ว กลัวความสูง
ทางชันมากๆนะครับ ถ้ารถไม่ขับสี่หรือรถไม่แรงเนี่ยขึ้นไม่ได้นะครับ
ไม่ เอา ขึ้นอีกทีนึงแล้ว
<laughs> ข้างหลังกรีดการ์ดกัน
พี่เจ็บ ก็เจ็บมากเลย แต่ว่าเราฆ่า
ทั้ง
ครอบครัวทั้งครอบครัว
สวยมากนะครับ
ใช่ ใน
เป็นเนิน
หนังสือเขาบอก เก่งฮะศึกษาด้วยที่อยู่ในโรงเรียนเขาน่ะ ตอนมาอยู่อายุเท่าไหร่
ไปเดินไปทางนี้ละ ลงไปนี้ละ
ว้าว
นะครับ <coughs> โอ้ ยังมีหมอก <laughs> เพื่อนๆมาคอยแล้วลูก
ฮะ มาก่อนได้ไงเนี่ย
นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูทะเลหมอกกันจุดวิวที่อยู่ตรงนู้นนะครับ เราจะไป
ผมคิด
จุดตรงที่เห็นทะเลหมอกกันนะครับ เด็กๆก็ตามกันมา
เหนื่อยจัง
นิดเดียวลูกจะถึงแล้ว
มาที่นี่ตั้งนานพ่อลุงไม่ได้แวะที่นั่นต้นไม้เยอะแยะ
อ๋อลุงไม่ได้แวะให้เหรอลูก
ค่ะ เขาให้แวะให้แต่ว่าให้แวะชมดูเป็นยังไง ว้าว ก็ได้ลูกมันไม่นาน ตั้งชื่อเลยแหละไอ้ของมาส่ง
ถึงแล้วสวยมากเห็นไหมครับ ที่เนี่ยมีเมฆ มีหมอกตลอด ทั้งปีครับสวยมาก
เด็กๆมารวมตรงนี้แล้ว
ไป รวมกันนั่นรวมกัน
ข้างหลังเร็วๆช้าจับโยนลงเขานะจะบอกให้
เด็กๆมาถึงกันแล้วนะครับตรงนี้นะครับสวยมาก
เร็วๆเร็วๆเร็ว
ๆยอดนี้ก็แดดอุ่นๆนะครับ โอ้โหมีเงาผู้แหลมอยู่ด้วย
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
สวยมากไปดูชมหน้ากัน ว่ามีใครบ้าง บูพอใจโอมตาต้า
มองไม่เห็น
นะครับมองเอาดูเอานะครับลูกใคร บ้างนะครับ อ่ะ คุณครูส่งคลิปไปให้คุณพ่อคุณแม่ดูลูกมีใครบ้างเนี่ยนะอยู่ตรงจุดที่ สวยที่สุดแล้วนะครับ เห็นไหม อันนี้เล็กสุดของค่ายของเราครับ คุณน้องแขก
คนฉลาดจะหาพื้นที่ว่างให้ตัวเอง
สวยมากนะครับหมดแรงว่าตื่นตี 4กัน
ฟังนั่งลง
โอ้ยให้กล้องไปทั่วภูเขาเลยลูก
ขอมีรูปด้วย
อ่ะพร้อมยัง พร้อมยังลูก
ขอมีรูปด้วย ขอถ่ายรูปด้วย
แป๊บหนึ่งนะครับ ครูปั๊มนี่ ต้องขอมีรูปด้วยนะครับเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยจะมีรูปครูแปมกับครูแหลมน้อยมากนะครับ สวยครับมากๆครับคุณพ่อคุณแม่ ครั้งหนึ่งในชีวิต ของเด็กๆนะครับได้เห็นขึ้นมาบนนี้นะครับสวยนะครับสวยมากๆ โหเท่มากเลยนะครับ
1 2 3ยิ้ม ไอ้อ้วนไม่ต้องปีน
ครับสวยมุมนี้สวยมาก
มานี่มานี่หนุ่มๆมานี่หนุ่มๆมานี่
โหสวยมากนะครับ
ว้าว เหมือนกับว่าก้อนเมฆเป็นน้ำท่วมอะครับ
เหรอครับ เด็กๆเปรียบเทียบ นี่ป้าแขกกำลังแจกข้าวหลามเด็กๆอยู่ น่ารักมาก <coughs> ป้าแขกก็เป็นลูกศิษย์ครูแหลมนะครับเนี่ย
จริงเหรอคะ
คนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่า พอตามมาด้วยก็เป็นลูกศิษย์รุ่นจิ๋วสุดใช่ไหม
บอกลาแม่
<laughs>
มามา
รักแม่ได้บอกรักแม่
ไม่น้อง หนูรักมามาที่สุดเล
โอ้โห
ยไอ้ที่มัวแต่รักอยู่นั่นแหละมามา
สวยไหมลูกชาชา
สวยค่ะ
อยากให้พ่อกับแม่มาไหม
ยากมากเลย
สวยไหมครับลูกไอริน สวยไหม สวยมากเลยอยากให้แม่มาปะ
อยากให้พ่อมามากกว่า
อืม
ครูแหลมครับ
ครับ บีบีครับสวยไหมครับ อยากให้ป๊าป๊ามาไหมครับ
อยากให้ครับ สวยมากเลยครับครูแหลม
อยากให้มาม้ามาไหมครับ ไม่อยากหรอครับ
ครูแหลมเอาคลิปที่ครูแหลมถ่ายไปให้คุณพ่อคุณแม่ลง
ด้วยครับเดี๋ยวได้ดูทุกคนอ้าวเขาไปกระโดดกันใหญ่ละ
ตอนนั้นเขาเรียกว่ากลุ่มนั่นทีมสี่
ทีมสี่แล้วลูก
คุณแหลมครับนี่
ดอกหญ้าลูกดอกหญ้าสวยไหมครับความเพียรครับ สวยไหมคะลูก อยากให้คุณแม่มาไหม
อยาก แต่ตอนกินข้าวไม่ค่อยอยากเท่าไหร่
<laughs> อยากให้คุณแม่มาตรงนี้ด้วยเนาะ
คงใช่ครับ
อ่ะเอาด้วยเหรอจะพูดอะไรครับ <coughs> จะพูดอะไรครับ
ผมอยากให้แม่มาด้วยครับ
เหรอครับ
เพราะว่าแม่จะได้มาชมวิวธรรมชาติสวยๆแม่จะได้ชื่นใจ
เด็กๆก็ กินข้าวท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ ครั้งหนึ่งในชีวิต ของเขานะครับ สวยมากๆเดี๋ยวรอเพื่อจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ นะครับ <coughs> นี่เป็นเสียง ธรรมชาติจากพะเนินทุ่งนะครับที่เราไม่สามารถ หาซื้อได้ในกรุงเทพนะครับ และเดี๋ยวจะมีเสียง ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่เวลาเขาทานข้าวบีบีลุกขึ้น ทุกคนพนมมือ นี่คืออาหารเช้านะครับวันนี้นะครับ เป็นข้าวผัดที่คุณป้าจัดให้ นะครับ เชิญบีบี
อาหารกลางวันวันนี้
เอาใหม่
อาหารกลางวันอาหารเช้าวันนี้ อาหารเช้าวันนี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ดูเสียงรอบๆตัวนะครับ
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่มอบอาหารเช้าวันนี้ ที่มอบอาหารเช้าวันนี้ ขอขอบพระคุณมาก
ขอบใจน้องมิกมากนะครับเชิญทานข้าวได้ลูก เงียบๆฟังเสียงธรรมชาติไปนะครับ เด็กๆมีเงินร้อยล้านพันล้านก็ไม่สามารถเห็นไหมถ้าเราขึ้นมาไม่ทันก็ไม่ทัน หมอกละหมอกจางหายไปจะหมดอยู่แล้วนะครับ เป็นข้าวผัดนะครับ ที่ทานง่ายๆ ฟังเสียงสิเสียงดนตรีของธรรมชาติเนี่ยนะครับ มันเป็นสุนทรียะ ในชีวิตของเราที่เราไม่สามารถ ประดิษฐ์มันขึ้นมาได้นะครับ ธรรมชาติเท่านั้นถึงจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ และทำได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะ มวล นกสัตว์ป่าทั้งหลายนี่นะครับเขาก็ร้องขับขานพร้อมๆกัน สวยมากนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวให้เด็กๆกลับไปเล่าให้ฟังนะครับว่าบรรยากาศ สนุกสนานแล้วก็มีความสุขแค่ไหนนะครับ ตี 4ก็จะไม่เห็น หมอกนะครับเนี่ยเห็นนะครับขณะนี้นะครับ 8:35 น.นะครับหมอกก็หมดไปแล้วนะครับ นี่เด็กๆกำลังจินตนาการจดจำรายละเอียดอยู่นะครับ ก็ เนี่ยครับก็มีหลายคนกำลัง <coughs> ดูแลตัวเองนะครับเติมน้ำ เติมอะไรกันนะครับบรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับคุณครูรายงานช่วงเช้า สำหรับทะเลหมอกเท่านี้นะครับ ครับเดี๋ยวติดตามช่วง บ่ายๆนะครับที่ค่ายอีกทีนะครับ สวัสดีครับ